กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเลา้าขอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอระคังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสพา ดอชดาสวมพลันตอปตักหุนหันถอฐานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เท่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ตอเต่าหลังตุงถอถุงแบกขนทอทหารอดทนอทอธงคนนิยมนอหนูขวักขวายบอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลมพอพึ่งทํารังฝอฝาทนทานพอผานวางตั้งฟอฟันสะอาดจางังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงต่ายราววอแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอรุสีหนวดยาว อเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้ารอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกพูกตาโต